ไปแล้วนะแม่
ไปไหนจ้ะ
ผมจะไปเปิดบัญชีจะไปห้างนี่
เปิดบัญชีอีกแล้ว
ธนาคาร
ไม่ต้องไปห้างไปที่ที่ช็อปเคอรี่เนี่ย
ไปทำไมอ่ะแม่
ช็อปเคอรี่เขามียืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพแล้วมึงไม่ต้องไปยืนต่อคิวที่ห้างเลยจ้า
ใครบอกแม่
กูไปส่งของใช่ไหมแล้วกูเห็นชะนีคนนึงมายืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชี e-saving ของธนาคารกรุงเทพที่ช็อปเคอรี่เลยจ้าไม่ต้องไปยืนรอ
จริงปะเนี่ย
จริงดอกกูจะหลอกมึงทำไมมึงก็ไปที่นี่ไม่ต้องไปต่อคิวที่ห้างเลยทำเป็นไหม
ไม่เป็น
อืมโง่เหมือนเดิมนะคะนี่เอาโทรศัพท์มามึงโหลด
ทำไม
mobile banking ของธนาคารกรุงเทพใช่ไหมคะนี่โหลดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
อ่า อ่า
แล้วมึงก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของมึงอ่ะกรอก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 ยัง
อ่า บอกแล้วแม่
พอกรอกเสร็จปุ๊บเราก็รอรับ PIN code เจ็ดตัว
อ่ะได้มาแล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะแม่
พอมึงทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมึงก็เอาอันนี้ไปยืนยันที่เคอรี่ช็อปแค่นั้น
อ่ะ อ่าโอเคหนูก็ไปได้เลยใช่ไหม
อันนี้ไปได้เลยอ่ะก่อนไปฝากส่งของด้วย
หลอกหนูไปส่งของปะเนี่ยแม่
ไม่ได้หลอกไปส่งของไม่เชื่อมึงไปดูได้เลยจ้ะเขามีแบบนี้จริงๆไปส่งของให้ด้วย
ให้หนูไปส่งของให้ด้วย โอเค
แค่นั้นอันนี้ธุระแรกของมึงอะธุระสอง
<laughs> โอเค
ไปดูก่อนเนี่ยพอมึงไปถึงช็อปเคอรี่นะมึงก็นำหมายเลขเจ็ดหลักและบัตรประชาชนยืนยันตัวตนกับพนักงานได้เลยจ้าแล้วก็เอาบัตรประชาชนเสียบเครื่องยืนยันตัวตนถ่ายภาพเซลฟี่เพื่อยืนยันการเปิดบัญชีในแอปแค่นี้ก็เปิดบัญชี e-saving ได้แล้วจ้า นี่แถมได้ e-voucher ส่วนลดค่าจัดส่งพัสดุสี่สิบบาทด้วยนะจ๊ะ
คุณแม่หนูกลับมาแล้วจ้า
เร็วมากกูจะกินเค้กกูไม่หมดเลย
แม่ทำได้จริงสะดวกสบายมากแล้วหนูส่งของให้แม่หนูได้ส่วนลดจาก e-voucher ด้วยนะ
ก็กูบอกแล้วมันง่ายมันสะดวกทุกคนคะถ้าสมมติว่าอยากจะเปิดบัญชีง่ายๆไปที่เคอรี่ช็อปเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้เคอรี่อ่ะเขามีทุกรูปแบบจริงๆจริงไหมมึง
อุ้ยมีหลายกล้องมากแม่
<laughs> เออนั่นแหละจะได้เลิกโง่
โอเคเร็วจริงแม่